ยเอาไปเตะทำไมครับพ่อเนี่ยโอ้ยจะได้แค่กระสันกับเขาเลยเด้
แม่นบุญวาสนา
โอ้ยเอ้ย สายแล้ว
ทหารกับสะเนี่ย
รู้จักละจิมจะเมื่อ
เออ
คือจะ ไปใส่มันออก
โอ้ยจะแม่นศาสตร์เนาะ
มึงยาในสิเขาไปแห้งแล้วจะได้ไอพรเป็นหลุมทับบ้านเลยบ่ได้
<laughs>
ตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
บ่แม่นคือนางเฮานางเฮาก็มันสูง
เตะต่ำๆติไอ้บาดเอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยอันนี้แฮ่งง่าย
เราหลงมึงยานเจละเจ็บอ่ะ
<laughs>
มึงยานเนี่ยถ้าเราหนาบักพรบ่หลมใส่หันดะเขาได้
ตอนรับ75 ปี
<laughs>
มันเข้าครัวมันเหนียวจะทานอันนั้นแห้งมันเหนียว <laughs> มาเตะออก แทนที่สิเตะเขาก่อนนะมาเตะออกแต่จัว อันนั้นว่าสิเตะเขาไอ้พ่อก็มันหล่มทับก็เลยบ่ได้ ตายแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าให้ออกโอนะโอนะโอนะอย่าให้ออก เออเลยประทานบาทจ้ะโอ้ยเอ้ยพอสิได้
ตอนหัด <coughs> กองประชุม75ปี
ใช่
ໄປເລີຍບາດນີ້ ລົມກັນ ລົມຂະໜາດຂະແໜພີ່ນ້ອງ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ໂອ້ ສັກຄະເນຕິ.
ອີຕັ້ງວ່າຍິງບໍ່ໄດ້ແນ່ເຕ້ ອີຕົ້ນຫົວໜ້າມັນຄົນແນ່ເຕ້ຢາ ຫົວໜ້າມັນສົດເຂົາແນ່ຈັກລູກໜຶ່ງ. ໜ້າຄົນແລກ.
ເບືອກຊ້າຍມາລະ ຈະປ່ອຍເດີ ເບືອກຊ້າຍມາເດີ.
ເບີ 6 ເບີ 6 ຕາມກັນ ເອີ
ເບີ 5 ໄດ໋.
ອ້າຍເພັດ ໄອ້ຊາ ໄອ້ຊາ.
ໂອ້ຍ ພໍ.